ตัวสมองเนี่ยมันก็จะมีเซลล์สมองเซลล์สมองก็จะมีอย่างที่เรารู้มีเยอะมากนะครับไม่ได้มีแค่ 84,000 เซลล์
ล้านเซลล์
<laughs> มีเยอะ ทีนี้เซลล์แต่ละเซลล์ก็ต้องมีการสื่อสารติดต่อกันทำงานประสานกัน
<laughs>
นะครับ
คุยกันคุยกัน
คุยกันทีนี้มันจะคุยกันยังไงมันก็คุยกันด้วยนี่แหละด้วย หางที่มันเชื่อมต่อกันรวมถึงสารสื่อประสาทเขาที่ใช้คำว่าสารสื่อประสาทคือเซลล์ประสาท เส้นประสาทเซลล์ประสาทมันสื่อสารกันทีนี้ก็ขึ้นว่าสารตัวนั้นน่ะมันออกฤทธิ์ยังไงสื่ออะไรกันนะครับสารเคมีสารสื่อประสาทที่สื่อว่าอันนี้เป็นอย่างอะดรีนาลีนก็จะแบบตื่นเต้น
อ่า อ๋อ
อย่างเป็นพวกฮอร์โมนที่มันเป็นเกี่ยวกับ stress hormone ก็จะทำให้เกิดการ
อ่า
stress เกิดความเครียด
อ๋อ
นะครับพวกนี้ก็มีผลหรือว่าพวกเอนโดรฟิน
ก็เป็นสารหนึ่ง
ก็เป็นสารหนึ่งที่คนบอกว่าเอนโดรฟินจะหลั่งเวลาเราสมมติออกกำลังกายเยอะๆคนที่ติดวิ่งมาราธอน ก็คือเขาติดตัวเอนโดรฟินที่มันหลั่ง ตอนที่เราออกกำลังกายเยอะๆทีนี้แอลกอฮอล์เนี่ยมันจะไปแย่งจับพวกนี้
เพราะแอลกอฮอล์ก็เป็นสารหนึ่ง
ถูกต้องมันเหมือนกับว่าในเครื่องยนต์เนี้ย
ที่ไหลเข้าไป
เรามีน้ำอะไรบ้างมีน้ำมันหล่อลื่นน้ำมันเครื่องอะไรบ้างแล้วเราเพิ่มแอลกอฮอล์เข้าไปในนั้น
อ่า
ทีนี้มันก็คือว่าไปเพิ่มแล้วมันไปบล็อกได้มากได้น้อยแค่ไหน
อ่า
จุดไหน มันออกฤทธิ์เยอะจุดไหนมันเข้าไปเยอะซึมเยอะมันก็มีผลเยอะ
มันแปลว่าแอลกอฮอล์ก็จะไปมีผลกับตัวเซลล์นั้น
แอลกอฮอล์ก็จะมีผลกับเซลล์นั้น แล้วก็เซลล์นั้นก็จะไม่ได้รับรู้สิ่งที่อีกเซลล์หนึ่งต้องการจะสื่อสาร